ขอเชิญคณะกรรมการนั่งประจำที่นะคะรอบต่อไปเราจะเข้าสู่การประกวด หนุ่มหล่อแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทั้งคณะกรรมการและหนุ่มหล่อหมายเลข1ถึงหมายเลข6นะคะ standby ด้านข้างเวทีได้เลยนะคะหนุ่มหล่อเมืองสิงห์นะคะต่อจากสาวสวยเมืองสิงห์เมื่อสักครู่นี้ประกวดสาวสวยเมืองสิงห์9ท่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ทางคณะกรรมการก็ตัดสินนะคะอย่างหนักอกหนักใจเลยทีเดียวค่ะนะคะทั้งความสวยความงามแล้วก็รอบของการตอบ keyword นั่นเองค่ะซึ่งเราก็จะวน loop เข้าสู่หนุ่มหล่อเมืองสิงห์อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะเป็นการโชว์ตัวหนุ่มหล่อนะคะขออนุญาตโชว์ตัวเป็นโซนด้านล่างก่อนนะคะแล้วตอบคำถามด้านบนนะคะแจ้งให้ทราบว่าเดินด้านล่างก่อนแล้วตอบคำถามด้านบนค่ะนะคะซึ่งตอนนี้นะคะหนุ่มหล่อมีทั้งหมด6ท่านค่ะเดี๋ยวรอคณะกรรมการพร้อมกันสักครู่หนึ่งนะคะซึ่งก็จะเข้าสู่การชมหนุ่มหล่อแต่ละท่านเลยนะคะทีละท่านหมายเลข1ถึงหมายเลข6ค่ะจากนั้นแล้วนะคะก็จะเชิญหนุ่มหล่อทั้ง6ท่านด้านบนเวทีเพื่อที่จะตอบ keyword ซึ่งจะเป็น keyword เดียวกับสาวสวยเมืองสิงห์นะคะนั่นก็คือ keyword ที่ว่าจังหวัดสิงห์บุรีในความคิดเห็นของคุณ เป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งแต่ละรอบนะคะทั้งรอบของความหล่อนะคะความงามก็จะมีการชูป้ายคะแนนก่อนด้านล่าง1รอบแล้วต่อด้วยรอบตอบ keyword ด้านบนเวทีอีก1รอบนะคะนี่คือเราจะเข้าสู่รอบของหนุ่มหล่อเมืองสิงห์แล้วค่ะนะคะคณะกรรมการก็ตอนนี้น่าจะพร้อมแล้วนะคะ ค่ะ ได้ค่ะ ซึ่งนะคะถ้าจากที่พี่เลี้ยงนะคะได้เห็นทางคณะกรรมการได้ชูป้ายคะแนนแล้วนะคะก็คงเชื่อว่าพี่เลี้ยงหลายคนเนี่ยนับคะแนนกันเองแล้วด้วยนะคะ ก็น่าจะพอทราบคะแนนคร่าวๆกันแล้วค่ะซึ่งทางของ ผู้จัดนะคะจะมีรางวัลพิเศษให้อีกด้วยนะคะเดี๋ยวรอหมดรอบของหนุ่มหล่อเมืองสิงห์ก่อนตอนนี้กรรมการพร้อมแล้วค่ะทั้ง9ท่านนะคะหนุ่มหล่อเมืองสิงห์ทั้ง6ท่านก็พร้อมแล้วค่ะตอนนี้ขอดนตรีซาวเพลงสักนิดหนึ่งนะคะ หมายเลข1 standby ด้านข้างเพื่อที่จะโชว์ตัวด้านล่างเลยนะคะ หมายเลข1ค่ะขอเชิญคุณคณิตินถิ่นคำค่ะ โชว์ตัวที่คณะกรรมการด้านล่างได้เลยนะคะ ให้เห็นโฉมหน้ากันอย่างชัดเจนค่ะ เสียงปรบมือมาแล้วค่ะ เป็นชุดหนุ่มชาวสิงห์นะคะ เป็นทีมสีเขียวผ้าคาดผ้าขาวม้ามานะคะวันนี้ นี่คือหมายเลข1 นะคะ เดินไปฝั่งซ้ายอีกนิดนึงค่ะฝั่งซ้ายอีกนิดนึง แล้วกลับเข้ามายืนที่ตรงกลางนะคะเพื่อที่จะให้คณะกรรมการได้ยกป้ายคะแนนค่ะ เดินกลับมาตรงกลางครับผม สำหรับหมายเลขหนึ่งคณิตินถิ่นคำค่ะ คณะกรรมการว่าอย่างไรขอคะแนนค่ะ อย่ามัวมองนะคะแม่ยกป้ายคะแนนกันด้วยค่ะ เริ่มที่หมายเลข1นะคะน้องคณิตินถิ่นคำนะคะคะแนนเริ่มที่9 9 9 10 9 9 9 9 9 และ 10 ค่ะ นี่คือหมายเลขหนึ่งนะคะสำหรับคะแนนของหมายเลขหนึ่งค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ได้จดไว้เป็นที่เรียบร้อยพร้อมทั้งคณะกรรมการไว้จดไว้แล้วด้วยค่ะต่อไปนะคะหมายเลขหนึ่งพักผ่อนก่อนลูก พักผ่อนก่อนนะคะหมายเลขสองค่ะ คุณพานุพงษ์เป้งชัยโมค่ะ พานุพงษ์เป้งชัยโมนะคะ อีกหนึ่งหนุ่มที่เข้าประกวดหนุ่มหล่อเมืองสิงห์ในค่ำคืนนี้ ได้เห็นหน้าค่าตานะคะ ในงานแสงสีสิงห์เสน่ห์สิงห์เสน่ห์ไทยค่ะ มาในชุดสีม่วงนะคะ อย่างที่บอกนะคะในธีมงานที่ทางผู้จัดได้เตรียมไว้คือเป็นธีมชาวเมืองสิงห์คือชาวบ้านเมืองสิงห์นั่นเองนะคะ ย้อนกลับไปนะคะในยุคเก่าสมัยเป็นเมืองสิงห์บุรีในสมัยก่อนนั่นเองค่ะ แล้วกลับมายืนตรงกลางด้วยนะคะ สำหรับคุณพานุพงษ์เป้งชัยโมนะคะผู้เข้าประกวดหมายเลข2ขยับกลับมายืนตรงกลางลูก ตรงกลางเลยนะคะ บริเวณด้านหน้ากรรมการค่ะ คณะกรรมการว่าอย่างไรคะสำหรับหมายเลข2ขอคะแนนค่ะ เริ่มที่ 9 9 9 9 8 9 8 9 9 และ 9 ค่ะ สำหรับหมายเลข2นะคะนี่คือคะแนนของคุณนะคะพักผ่อนกันสักครู่หนึ่งก่อนนะ ต่อไปขอเชิญหมายเลข3ค่ะ คุณกุลวริศพลศรีบุญรอดเชิญค่ะ จริงๆเมื่อช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานะคะดิฉันได้เป็นพิธีกรประกวดที่ชัยนาทก็จะมีคุ้นหน้าอยู่หลายคนเหมือนกันนะคะสำหรับการประกวดหนุ่มหล่อนะคะ คุณกุลวริศพลศรีบุญรอดนะคะจะโชว์ต้องเบาหน่อยนะ เอาละให้คณะกรรมการได้ดูกันใกล้ๆนะคะทั้ง ทุกโต๊ะเลยนะคะ เพื่อความแม่นยำในการลงคะแนนค่ะคณะกรรมการ เอาละค่ะ แล้วก็ กลับมายืนที่จุดตรงกลางด้วยค่ะ ในการนี้นะคะ คณะกรรมการว่าอย่างไรค่ะสำหรับหมายเลข3กุลวริศพลศรีบุญรอดขอคะแนนค่ะ และคะแนนเป็นเอกฉันท์ทั้ง9ท่านค่ะ10คะแนนทุกท่านค่ะ คณะกรรมการให้10คะแนนทุกท่านทั้ง9ท่านนะคะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบด้วยค่ะสำหรับหมายเลข3ต่อไปหมายเลข4ค่ะคุณชนพัฒน์หทัยทีค่ะขอเชิญค่ะ สำหรับน้อง ชนพัฒน์หรือชนพัฒน์นะคะ มาในชุดสีชมพูน้ำตาลแล้วก็ คาดผ้าขาวม้านะคะ ทักทายกรรมการได้เห็นโฉมหน้ากันแล้วขยับกลับมายืนตรงกลางนิดนึงนะคะ สำหรับหมายเลข4นะคะ น้องชนพัฒน์หรือชนพัฒน์นะคะคณะกรรมการขาขอคะแนนค่ะ ว่ายังไงบ้างคะสำหรับคะแนนน้องหมายเลข4นะคะเริ่มที่9 9 9 9 9 9 9 9 10 และ 10 ค่ะ นี่คือคะแนนของหมายเลข4นะคะพักผ่อนกันสักครู่หนึ่งนะ และหมายเลขต่อไปหมายเลข5ค่ะน้องนิติธรนิลพัฒน์ค่ะ คนนี้มาเป็นเสื้อแขนกุดเลยนะคะ หมายเลข5วันนี้นะคะให้คณะกรรมการได้ดูกันใกล้ๆค่ะ ช้าๆ แล้วก็กลับมา ยืนตรงกลางนะคะ โอเคค่ะ คณะกรรมการคะสำหรับหมายเลข5นิติธรว่าอย่างไรกันบ้างขอคะแนนกรรมการค่ะ สำหรับคะแนนของคณะกรรมการนะคะ10 10 10 10 9 10 10 10 10 และ 10 ค่ะ โอ้โหขาดไปคะแนนเดียวเท่านั้นนะคะ ขาดไปคะแนนเดียวเท่านั้นสำหรับหมายเลข5นิติธรนิลพัฒน์ค่ะและผู้เข้าประกวดหมายเลขสุดท้ายหมายเลข6สำหรับหนุ่มหล่อเมืองสิงห์ค่ะน้องจิรพัฒน์เขียวมณีค่ะ ขวัญใจใครเอ่ย โอ้โหเสียงกรี๊ดดังมาก จิรพัฒน์เขียวมณี เอาละค่ะ คนสุดท้ายนี่รู้สึกว่าผู้เข้าประกวดคนสุดท้ายนี่จะเขินกรรมการนะคะ เดินเข้าตรงกลางหน่อยลูกตรงกลาง กรรมการดุด้วยนะคะ ใจเย็นๆนะคะกรรมการคะ คนนี้ว่าไงคะกรรมการคะขอคะแนนค่ะ ขอคะแนนค่ะ ครบแล้วนะคะ เริ่มที่10 9 10 10 9 8 8 9 9 และ 9 ค่ะ และขอให้ผู้เข้าประกวดชายทุกท่านขึ้นสู่บนเวทีเพื่อเข้ารอบตอบคำถามและขอไมค์ด้วยนะคะเชิญค่ะ